สุขธรรมสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็จะไปดู น้ำท่วมที่ สะพาน ห้วยสำราญเชื่อมต่อระหว่างตำบลห้วยสำราญและตำบลกันทรารม ซึ่งเป็น น้ำที่ไหลมาจากภูเขาพนมดงรักตามลำห้วยสำราญตามเขื่อนห้วยสำราญ เราจะไปดูบรรยากาศน้ำท่วม ที่ สะพาน บรรยากาศฟ้าในวันนี้ฝนไม่ตกเนื่องจากว่า พายุโนรูอ่อนกำลังลงนะก็สู่ภาวะปกติ แต่ว่าสถานการณ์ของน้ำท่วมนะก็ยังมี ทั่วทุกที่ทุกแห่งในจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลจังหวัดสุรินทร์ หลายที่ที่ ได้รับอิทธิพลจากพายุโนรูนะท่าน ก็ได้ไปดูสถานการณ์น้ำท่วม ที่ ลำห้วยสำราญนะซึ่งเป็นน้ำ ลำห้วยที่
สำราญ
ไหลมาจากภูเขาพนมดงรักผ่าน อำเภอหลายอำเภอใน
สะพานตา
จังหวัดศรีสะเกษ มาที่เขตของตำบลกันทรารมนะครับมาเพราะว่าน้ำ อันนี้ก็อยู่ในเนาะ อ่า อ่า อยู่ในเขตของ ตำบลห้วยเหนือห้วยห้วยสำราญกันทรารม อ้าวจะไปไหนเนี่ย
จะไปบ้านประสาท
ภาษาไปไม่ได้รถเล็กน้ำท่วม
เล็กน้อยเนาะ
ฮะ
เราบ้านไอ้
เรามาได้น้ำท่วมน้ำท่วมทาง
โอ้ โอ้โห เล็ก
ตึกเล็กตึกเล็ก
ฉันจะเล็กเด็กก็ไอ้ก็เตะ
นะก็มาดูเนาะ นะอันนี้ก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำ ห้วยสำราญซึ่งเป็นสายแม่น้ำ ที่ ไหลมาจากภูเขาพนมรุ้งแล้วก็สู่ทางที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษที่ประจบกับ แม่น้ำสายสำคัญของที่ศรีสะเกษนะวันนี้ก็เลย มาดูบรรยากาศ น้ำท่วมน้ำโอ้น้ำท่วมและแรงมากที่ ลำห้วยสำราญที่ตำบลกันทรมตำบลห้วยสำราญ ตำบลตำบลห้วยสำราญเนาะ ก็ถือว่าน้ำ มวลน้ำมาเยอะนะส่วนในส่วนนี้นะก็ โอ้น้ำมาเยอะเลยที่สะพาน ห้วยสำราญนะห้วยสำราญ ดูบรรยากาศของน้ำที่มาเนาะ โอ้น้ำมาเยอะกันทรมสถานที่ทุ่งนาอ่าเยอะ ที่ถูกน้ำท่วมทุกท่านก็มาดู น้ำในห้วยสำราญนะของตำบลห้วย สำราญและก็ตำบลกันทรมเนาะที่น้ำเยอะไหลแรงน้ำเยอะไหลแรงแล้วก็ ก็มาเรื่อยๆนะในส่วนนี้เนาะแล้วก็ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ ของน้ำซึ่งพระคุณเจ้าก็มาดู โอ้อันนี้ก็น้ำท่วมเนาะเขตของตำบลกันทรารม ระดับน้ำท่วม น้ำเยอะนะนี่ก็ทางโค้งนะ รถชิดซ้าย ถือว่าน้ำท่วมมากนี่ก็เป็น ในช่วงนี้ก็มาดูน้ำท่วมในวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะทุกท่าน น้ำท่วมที่ ตำบลกันทรารมย์ก็น้ำเอ่อล้นจากลำห้วยสำราญซึ่งเป็นน้ำสายหลักของตำบลห้วยสำราญตำบลกันทรารมย์นะทุกท่าน ตะบานหรือมาใส่ตะบานบ่
สนามได้เดียว ที่ท่าเต้าบ้านมัน
ตะบานอะไร ตะบานบ่เนาะตึกลิกนะอันนี้ก็น้ำท่วมทุ่งนาจากแต่ก่อนนาข้าวเนาะนาข้าว นี่ก็ น้ำได้ท่วมเนาะ ก็จะมีเขตกั้นเนาะให้รถเดินค่อนข้าง นอกเส้นทางเนาะนอกเส้นทาง ทุกท่าน โอ้อันนี้ไปขายของตลาดโต้รุ่งแล้ว รถใหญ่ยังวิ่งได้อยู่ โอ้ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อืม โอ้ บรรยากาศเนี่ยก็ท่วมทาง โอ้ฝนมาแล้ว ไม่ไหวแล้วฝนมาแล้วไปต่อไม่ได้ฝนมาแล้ว นี่ก็น้องดูบรรยากาศ น้ำท่วมทางทางไปวัดโคโคนวัด บ้านลุมพุกเนาะทุกท่าน ดูบรรยากาศน้ำท่วมก็แต่งตัวอาจจะไม่เรียบร้อยหน่อยนะเพราะว่า น้ำท่วมเราก็ยกผ้าขึ้นเรื่อยๆผ้าจีวรผ้าสบง นะฝนมาแล้วตอนนี้ฝนกำลังมา ฝนกำลังมารถก็ผ่านมาเรื่อยๆ โอ้ ตามมาเนี่ยว่าตา เพิ่งแก่พ้อง <laughs> เพลงหมด ยกผ้าขึ้นสูง <laughs> อาศัยร่มด้วย <laughs> โอ้มาถ่ายบรรยากาศให้ญาติโยมดูน้ำท่วมนะ โอ้น้ำท่วมเยอะเลย โอ้ น้ำท่วมน้ำท่วมโอ้ผลกระทบจากพายุโนรูนะฮะทุกท่านน้ำก็เยอะ มวลน้ำก็เยอะมาเรื่อยๆ นะทุกท่าน รถก็ผ่านเรื่อยๆ อ๋อบานพึ่งแกลูกตาเลยพึ่งร่มลูกตา พึ่งร่มลูกตาแล้วฝนตกมาด้วย น้ำท่วมเยอะเลย น้ำท่วมทุ่งนา บรรยากาศของน้ำท่วมเนาะที่ถนนที่ ลำห้วยสำราญนะ มวลน้ำมาเยอะนะก็เลยทำให้ น้ำ <laughs> โอ้โยมโยม อ่ะยืนต่อมาเลย ดูมวลน้ำโอ้ น้ำเยอะ น้ำและแรง น้องตาเยอะแล้วบรรยากาศมวย มีร่มมาด้วย น้ำอันนี้ น้ำมาเยอะไม่รู้ว่าจะ ท่วมนานเท่าไหร่ กี่วันกี่วัน น้ำก็ยังมาเรื่อยๆ ท่วมไปถึงเนาะ วัดโสพล โสพล ทุ่งนาที่เคยมีข้าว เขียวขจีกำลังออกรวง ออกเม็ด น้ำก็ท่วมซะแล้วก็ขอให้น้ำท่วม ลดลงเร็วๆและพายุที่จะมาก็ไม่ต้องมาแล้ว น้ำเยอะเกินประมาณเกินความต้องการของประชาชนแล้ว พายุก็เอาไว้ปีหน้าบ้างนะปีหน้ากลางเดือนเมษาก็ขอให้ตกมาเต็มที่แต่ทีนี้ก็ให้หยุดก่อนเนาะ ปรารถนาอย่างนั้นไม่รู้จะได้ดังใจปรารถนาหรือไม่ นะทุกท่านนี้ก็เสียงนะ ตอนน้ำไหลนะน้ำไหล รถก็มาเรื่อยๆ ภูมิท่วม มาอย่าง ออกทุ่งนากว้างเลยน้ำท่วมโอ้ น้ำเยอะนะไหลแรง เรา ไปไหนนะเห็นตาชายเด้อ ว่าน้ำพัดเราด้วย <laughs> เราว่าไม่ปลอดภัย เราไม่มีอะไรป้องกันด้วยไฟ คือน้ำลึกก็ไม่ดี พอสมควรพอประมาณ อันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศ น้ำท่วมที่ตำบลห้วย สำราญกันทรารมนะท่วมถนน ท่วมทุ่งนาข้าว ของราษฎรนะหลายพื้นที่กว้างอันนี้ก็ ตอนนี้ที่ ลำห้วยสำราญลำห้วยสำราญนะ ก็น้ำก็เอ่อล้นห้วยมาก็ทำให้ น้ำท่วมเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นก็ขอให้ น้ำนะลดลงเร็วๆนะแถวบ้าน จะได้มีข้าวกิน เลี้ยงคนทั้งโลกนะเลี้ยงคนทั้งประเทศ เลี้ยงคนทั้งโลกเลี้ยงคนทั้งประเทศเนาะ เพราะน้ำข้าวก็เป็นปัจจัยหลักเพราะว่าเราเกิดมาก็กินข้าวนะกินข้าวก็ ขอให้น้ำลดลงเร็วๆนะลดลงเร็วๆนะทุกท่านนะก็ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยน้ำลดลงเร็วๆนะ รถรถมันได้ น้ำเยอะมากเลย ว่าไม่ใช่ว่าเห็นน้ำเยอะแล้วดีใจนะ <laughs> เราเสียก็แสดง ความห่วงใย กับญาติโยมเนาะที่นาข้าวที่กำลังออกข้าวอย่างดีก็มาถูกน้ำท่วมนะก็ ก็แสดงความห่วงใยเนาะ กับญาติโยมเนาะก็ขอให้น้ำได้ลดลงเร็วๆกันทรารม
รักไอ้จริงเราไปตึกไปตึกตึกนี่เราอย่าฮีร์เนี่ย
อ๋อ